ได้
ทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห มี perk ยกหน้าว่ะ
โอ้โห
อ้าว
โอ้โหน้ำหม่ำ
ไปไหนกันหมด
มาแล้วน้ำมันมาแล้ว
เกอร์เกอร์
น้ำมันชุดไฟ
ไอ้หม่ำวิ่งตรงมาเลย อ่าแจ๋ว
โอ้ย ติดหินนะ ตาย กันตู้อยู่ไหน พี่พี่อยู่ไหน
อยู่บ้านเล็ก
โอ้ย
อุ้ยโอ้โห
<laughs> พี่โอใจดำ
ต่อหน้า เอ้าขอโทษ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
<laughs> โอเคโอเคแขวน
ขายเครื่องระเบิดฮะ
เหมือนจะมาบ้านใหญ่เลย ใช่
เดี๋ยวผมไปช่วย
ใช่
ได้ได้ถ้างั้นพี่ช่วยก็ได้ อ่ะเอาชิบหายแม่งเจอกูอีก
วางกล่อง ต้นไม้
อุ๊ยชิบหายแล้ว โอ้ยข้ามซ้าย แขวนครับ แขวนครับ ไปทาง
บัตรเล็ก
กังหัน อยู่หน้ากังหัน
อ๋อ
นี่มีสวิตช์คนตาย
อยู่แถวกัน
ใช่
ต้องไปช่วย
เบลอยู่ใกล้
หนูอยู่ใกล้แต่มันกลับมาแต่มันกลับมาพี่
ไอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันมามันมาอย่าพึ่ง
หนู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 จะหลบไป
อย่าพึ่ง มันไล่แล้ว
ส้มซ่อมยัง
ไป
ซ่อมอยู่
เอาเอาเอาโอเค
ขวาบน ตรงข้ามพี่อะตรงข้ามบ้านใหญ่อะ
ต้องให้เสร็จบ้างแล้วนะ เสร็จแล้ว
วาย
เรื่องผมน่าจะ
ขับมอเตอร์ไซค์หนีอืมอืม
เกมที่น่าจะเอากล่องมาก็ได้ไม่ได้
โอ้ my god
ปี
โอ้ยน่ากลัวจังเลย มันหมดความอดทนแล้ว โอ้ย มันได้พุ่งแล้ว
อืมผมมีฟันอยู่
มันโมโห วายหัวแตก ไปไปร้านอาหารได้ปะ
ไปเถอะ
ไม่ไปละ เลี้ยวไม่ได้ ไฟพัง โอ๊ย แขวนฮะ
อยู่ ผมอยู่ร้านประหาร
มันพุ่งไปร้านอาหารเอ้ยไม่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 
ต้องออกไปช่วย
อยู่บ้าน
ขึ้นบ้านใหญ่ ขึ้นบันไดไปละ
ลง ลงมาแล้วเนี่ย
เอ้ามันมาซ้ำเบลเฉยว่ะ
ลงมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหรถแรงเหลือเกิน
โอ้ยฝากร้านขึ้นร้านประหาร
ได้ครับ ได้ครับได้
ไม่ไม่ปล่อยเลย
<coughs> ส้มช่วยเบลด้วย
ใครกำลังวิ่งตามเบลอยู่เนี่ย
อ๋อก็
โอ้โห
หนูมีแทงหลังพี่แม่งแขนหน่อย แทงหลังแล้วก็ผัดที โอ้ย เปลี่ยนตัว
บังได้แป๊บเดียวอ่ะบังได้นิดเดียวเอง
มึงไปเอาคนอื่นบ้างนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมาพี่แล้วมันก็กลับรถไปละ
เบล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 
พี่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 
พี่บอกอยู่
เบลต้อง
พี่พี่พี่
เบลต้องฉีกฉีกแบบไปเลยไปไปแบบตรงๆอ่ะ ไอสัตว์มีอ้อมอีกแม่งรู้เยอะอีก
กำลังจะไปปั่น
มันกลับมาเจอเบลได้ไง
เหนื่อย
โดนไปเลยโดนไปเลย มันไม่เอาใครจริง
เป็นอะไรกับกูมากวะเนี่ย
แค้นเบลอะ เบลไปตีหน้ามัน
อ่า
ขอฮิวหนะฮะ จะช่วยบล็อกให้เบล
ได้ได้ครับโอ้ยเอ้ยเอาไม่หันไปซ่อมอีก
โรเพสุด
ไปดักมันไปดักข้างล่างไปดักข้างล่าง
เบล เอล ซี จี โยกหลบ
สี่จียกยก
เดี๋ยวพี่ไปช่วยโยก
มันทืบไม้แล้วมันทืบไม้แล้ว
ยกอยู่ หนูหนูไปหนูไปร้านอาหารหนูไปร้านอาหาร
มาเข้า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 มาพี่กระโดดลงไปขี่คอมันพี่กระโดดลงไปขี่ยา
ไปเอาไปบ้านกลางไปบ้านกลางโอเคโอเคโอเค
โอ้ ไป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 โอ้โหกระเด็นลอยแล้วล่อง มันไม่เอา พี่วิ่งตามเบลอยู่
เออไม่เอาใครเลย
ดึงขามัน ดึงดึงขามัน
พี่พี่โอ๊ตรับไว้พี่โอ๊ตรับไว้
บล็อกมัน บล็อกมัน
มันมันไม่สนหรอกพี่โอ๊ตมันไม่สน
เออ
ไป ไป
เอาสนเหรอ
ไม่ไม่ไม่สนมันแค่หันมามองเฉยๆไปแล้วพี่แปลงร่าง
เอามามา
เฮ้ยเฮ้ยพี่โต
พี่บล็อกอยู่ พี่บล็อกอยู่ เบลระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย พี่บัก พี่ดึงขามัน พี่ดึงขามัน
หนูตันมันนี่แน่
เอ อ ไป ไป
รู้แล้วทำไมกูจะตาย
ไปต่อ
เฮ้ย
โอ้ย ถอนทุกถอนทุกถอนทุก
พี่ล้มแทน
เฮ้ยเฮ้ยมันไปทุกกลาง
โอ้โห
ไม่เป็นไรพี่หนูไปก็ได้
ต้องฆ่าน้องเราด้วยล่ะ
เออมันจะล้มหมด
โอ้ไอเชี่ยเอ้ย
จริงเราต้องไม่ให้มันเจอ killer เลยเว้ยตั้งแต่เริ่มเกมไอ้แจ๋วอะ
โอ้โหพับไม้ไม่ลง
หายเลย
มีลูกเอง มีลูกเอง ซ่อมไปเลย
หนูก็ไม่ได้อยากเจอพี่ลุกขึ้นมาแล้วมันก็วิ่งมา
ไม่เป็นไรมันเป็นเอกลักษณ์เบลแล้ว
อ้าวแม่งอุ้มกูเฉย
อ้าวแม่งอุ้มอีก
รู้ดีอย่างก็อยู่ใน Discord <laughs> เห็นไหมเนี่ยหนอนชาเขียวเต็มตัวเลย มึงรู้จักเขามาฟาร์มแต้มไหมเพื่อน ใครเขาฆ่าเซอร์กัน
ก็ไล่ผม
ไม่
เอาไม่ไม่ไล่
ไล่พี่เปอร์ไล่พี่เปอร์
ผมกำลังไปดึง
พี่เราต้องกลับไปช่วย
กำลังไปดึงกำลังไปดึงกำลังไปดึง
อ้าวอย่างนี้ผมก็กลับไปไม่ได้
ใช่
ไม่ได้ซ่อมเครื่องเลยอะอุ๊ยมันวืดก่อนวืด
ฟอร์ม
ประตูประตู
อยู่กัน
ฟอร์มหรือเปล่า
อ๋ออยู่เหรอโอเค
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่มันกลับมา มันกลับมา มันกลับมาซ้ำคนเจ็บ
กดที่หน้าต่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะพี่เปอร์ถ้ามีถ้ามีไอ้นี่อยู่
มัน มันบอกว่ามันจะเป็นการปิดกั้นไม่ให้ killer กระโดดแต่พี่ก็เจอไอโซ่กระโดดมาแล้วทีนึง
มันไล่ ไล่ ไล่เส้นเล็กน้อยอ่ะ
เส้นเล็กน้อย
เล็กน้อย
คืออะไรวะ
เฮ้ยเส้นเล็กเหนื่อยเฮ้ยเส้นเล็ก
เส้นเล็กน้อย
เล็กน้อย
เส้นเล็กเนื้อ
โอเค พี่เบิร์ดได้ชื่อใหม่แล้วว่ะเส้นเล็กเหนื่อยนะ
ภาษาอะไรวะเนี่ย
เส้นเล็กเหนื่อยนะ
เปิดประตูตรงกระขันอยู่ไอ้อะไรวะเนี่ย
เส้นเล็กน้อยก็เส้นเล็กเหนื่อย
เส้นเล็กน้อยเส้นเหนื่อย
โอ้ย killer ตัวนี้นะ
เปิดประตูอยู่กังหัน
มันกี้ซ้
เขาใกล้แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ช่วยด้วย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
โอ้โห
ำเราพับไม้อุ้ม
เอาไอ้เหี้ยผิดทาง
สวย
ไปมาทิวผมก็ได้นะแล้วรอช่วย
ฮิวฮิวบ้านเล็ก
นี่นี่
ประตูอยู่ประตูอยู่ไหนอยู่ตรงคุณส้มป่ะ
ไม่ ไม่อยู่แถวนี้
ประตูรู้สึกจะอยู่ฝั่งฝั่งนี้นะพี่ฝั่งที่คิวอ่ะหันหน้าไปข้างหลังผมอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
ไปที่ ตรงนี้เหรออ๋อ
น่าจะเออ
แคมป์ละไอสัตว์เลย
โอเค งั้นคุณส้มต้องวิ่งไปประตูคุณโอ๊ตอะสุดถนนอะ
มันแคมป์พี่
ตรงกังหันน่ะตรงกังหันน่ะมาพี่ผมรอละ
step การเข้าทำเราจะเป็นแบบ มินิมอลนะ
เป็นยังไงฮะ
มาแหวนอีกแล้วมาแหวนอีก
อุ๊ย
เดี๋ยวจะดูจะคอยดู
เขาเรียกว่ามินิมอลในการจุก
ไหนแสดงฝีมือหน่อย
คุณโรถมา
แสดงฝีมือของเลเวล
มาแล้วครับมาแล้ว
ดึงเลยดึงเลย
อึ๊บ เอา
โอ้ my god
บล็อกให้ อื้อ
สวย
มามาวิ่งมาวิ่งผ่านไม้มาวิ่งผ่านไม้มา
อื้อ ผ่านไม้แล้วครับ
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เชื่อไม่วิ่งผ่านที่เขาไปกันวะ
โอ้โหตาย
ไม่โด
เปิด
น
เปิดออกดู โอ๊ย
<laughs>
รู้เลยใครมา
เสียงดัง เสียงดังโอ๊ย
ผ่านออกไป
ไม่ได้ทันไปออกไปเลยฮะ
ผ่านออกไป
ช่วยพี่เปอร์แล้วออกไปเลยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผ่านออกไป
ขอบคุณครับ
ผมไม่ทัน
ผ่านออกไป
ขอบคุณครับ
ไม่ทัน
ถึงปะวะหลุดไหมพี่พี่
พี่เปอร์ใกล้
เก้าเก้า
รุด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 
โอ้ยสวยสวย
You've really become quite a
กูจะไม่ให้มึงชาร์จอีกแล้ว
ลุกขึ้นมาบล็อกลุกขึ้นมาบล็อกเฮ้ยอาจจะไม่ทันอาจจะไม่ทัน
อย่า จะถึงแล้ว
ว้
เฮ้ยสุดยอด
จะถึงแล้ว
าย
ออกไปเลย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 ทุกคน
เร็วเร็วเร็วมันจะชาร์จมันจะชาร์จ
ว้า
สวย
ย
เยี่ยมมักอยู่อ่ะ
ได้กูแค่รอบแรกนั่นแหละ
มีคนจะฆ่าผม
ไอ้ไฟมัม
ไม่ได้แต้มถอนฮุกเลยแม่งเอ้ยดีนะเก็บกล่องไว้เหลือถอนฮุก
ฆาตกรรม
โคตร save ชีวิต เดี๋ยวผมจะบวชตัวแทนไฟมัมดามก่อน
โอ้ ยสองแสน
คนไทย
เยี่ยมมักอยู่
เยี่ยมมักอยู่
ความแต้มมารู้จักไหมแหมจะไม่แบ่งแต้มไปเลยเลย
ไหนขอดูเลย โอ้โห
ปิดโปรไฟล์
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ดูเลย
เย้
ผมใจดีครับใจดีถุย
ผีเฝ้าหีบ
อะอะไรนะเบลพีพีบแล้ว
<laughs>
เบลพี่ตก
ตะวันออก แต่เรามาเกิดตะวันตกฉะนั้นเรารีบไปโถงเลย โถงโถง
เออก็โดดทางลัด
โถงบน ตานี้
ไมเคิลไมเคิลอยู่โถงกลาง ชั้นหนึ่ง
ตานี้น่าเอาเฟืองมา เอ้าเห็นผมอีก
ชั้นสองแล้ว ดูดมันดูดมันดูดทุกคน
ใช่ ดูด้วย
เออ จับเครื่องแล้วตาบอดหมดกำลัง อุ้ย
หืม
อย่ามาดูดเรา
ที่ไหนตำแหน่ง
ห้องกระจกแตก
อือหือ คุณส้มเป็นแมงมุม
เชี่ยตีแมงมุมมารถแมงมุมไปแล้วกัน
ใส่ตัวนี้ไม่เก็บแมงมุม
มันเอากระจกมาพี่
อ๋อใส่กระจกเหรอเอ้ย มันขึ้นขั้นสองกันนะเมื่อกี้
เหรอ
ใช่ ขึ้นขั้นสองที่คุณส้ม
อุ้ย เดี๋ยว ข้ามหน้าต่างมาพ้นตัวเลย
อะไรเหรอ
ตีได้ไง
<laughs> มีดยาวเหรอ
เฮ้ย มันพ้นแบบว่าไม่ใช่เพิ่งพ้นอ่ะพี่เปิ้ล
ใช่ก็นั่นแหละที่เขาโวยวายกันแบบแบบ ข้ามมาจนออกตัวมาแล้วก็ยังโดนอย่างเงี้ยแม่งโคตรน่าเบื่อเลย
มันไปโถงกลาง
ตามหลัก ตามหลักพอกระโดดออกไปปุ๊บมันต้องเดินต่อได้เลย
นี่เพื่อนมาช่วยแล้ว อ้าวเพื่อนมาไม่ได้
โอเคครับ เพื่อนโดนไล่เหรอ
มันกลับมา ใช่ มันกลับมามองฮุก มันอยู่โถงกลาง ไปทางคนนะ ไปขึ้นข้างบนข้างบน มันน่าจะลงบันไดไปหาพี่เปอร์ได้ข้างหลังอ่ะ
ครับ อ๋อโอเค แล้วเพื่อนช่วย
เพื่อนกำลังมาช่วยเพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนช่วยได้ไหม
มามามา
โอเค
อ่ะฮิวเลย โอ้โห แล้วมึงก็จะเอาแต่คนเดิม เห็นไหมมันดักมึงอะ
ปีปีปี
ปูปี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 
ไอ้ไมเคิลตัวนี้มันรู้มาก
จริง เพื่อนขอฮิวหน่อยเพื่อน เพื่อนนักปั่นจักรยาน ขอฮิว เพื่อนไม่ฮิวให้
โอ้
โอ้โห ฮิวละ
ไมเคิลมา
ต้องรอให้กระ
ถอยครับถอยที่ฮิวกันอยู่เดี๋ยววงแตกหน่อย เร็วไปไป กูขึ้นข้างบนคนเดียวไป
วิ่งหมดไม่สนลูกใคร
เออมึงมามาไล่กูดีมา เออต้องงี้ดิ เอ๊ะทำไมมาตรงนี้ไม่มี
ไม่ได้ใช้นะ ยังไม่ได้ไปเลย หิวเพื่อนเราก่อน
เออ
มาเป็นผู้หญิงนะ โอเค
ไอ้เหี้ยไอ้ไมเคิลรู้มาก
ใช่ มันรู้มากจริงๆ
โอ้โดนแม่งหลอกไอ้เหี้ย ห้องกระจกครับ โดนแขวน สามสองหนึ่ง ไปเอ่อ ไปห้องจูกอะ ไม่รู้จะน่าจะเลี้ยวขวาออกออกตรงกลางละ
เห็นละเห็นละเห็นละ อุ๊ย
เดินเร็วที่ไหนเลย
จริง เออเร็วจริง ทำไมมันเหมือนมันเห็นออร่าเลยวะ มันรู้หมดเลยว่าแอบอยู่ตรงไหนอะ อุ้ยล้มเครื่องระเบิด ไม่กลับมาล่ะ
โดนแทงหลังไปนะ
มันต้องไปไม่ไปโกรธคนแทงล่ะ เรานั่งซ่อมของเราอยู่ดีๆนะ ฮัลโหล โอ้ยมันวิ่ง มันขับ มันขับรถเร็วมาก มันขับรถเร็วมาก
ขับมอเตอร์ไซค์เลย
ไอสัตว์เอ้ย ก็เกินไปเพื่อน มาดิ มาดิ เอา เอามาดิ มาหันหลังเดินอะไร อะไรอะไร
เฮ้ย ทำไมมันวาร์ปได้ไอ้ไมเคิลตัวเนี้ย
นั่นน่ะดิ นี่ไงล่ะ วาร์ปไหม หน้าแตก
มึงโกงมากเลยนะ
อ่า กูอยากมีชีวิต
ไมเคิลปิง
ช่วยด้วย
ความช่วยเหลือกำลังไปด้วยการปั่นไฟ
โอเค โอเค โอเคออกแล้ว
เอ้า
ออกแล้ว มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว
ไม่มันไม่ได้หนีมันไปเก็บไอ้นั่น
เก็บคำเชิญเหรอ
แล้วมัน แล้วมันส่องด้วยไอ้บิดเบือนผมลดเขาเรียกว่าไอ้เนี่ยคลิกขวาคลิกขวากระจกขั้นสองอ่ะ
เฮ้ย ไหมมันสายกระจก เอ้ย มันอยู่ตรงกลาง
ใช่
ตรงไหนกัน
รอบยาวรอบยาวโอ้โหลงเครื่องระเบิดอีกแม่งเอ้ยมันมีคลิกขวามองออร่าครับของกระจกขั้นสอง
แอบไปก็ไม่ประโยชน์สินะ
ใช่แต่ระยะมันแคบนะระยะมันใกล้มาว่าผมฮิวให้ โทษครับ
สวย
เพื่อน เพื่อนไม่ได้ช่วยหรือว่ายังไง
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคเพื่อนช่วย
กับเพื่อนโอเค
Love and Peace
มึงจะมาพีชอะไรตอนนี้มันไม่สงบสุขแล้ว
ไอ้เครื่องหน้าสวนเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค ปูที่ปูที่
มองหลังอยู่ ประตูแม่งมีสามประตู
เฮ้ยมันอยู่ใกล้แล้วนี่ไง
ไอ้ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว
มันขี้ขวานะมันขี้ขวาตามคุณส้มนะตามคุณส้ม
ตามผมทำไมครับตามผมทำไม กูพับหมดไม่สนลูกใคร
ขอสิบวิ แล้วไอ้จะไว้โอเคช่วยเพื่อนเลยแต่จะช่วยได้
จะตายแล้วจะตายแล้วทุกคน
จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อุ้ย ไปล่วงไหนอ้าวไปล่วงหน้าเหรอ ผมไปเปิดประตูหลังกันนะ
เพื่อนเราช่วยอยู่ เพื่อนไปแล้วเราจะไปประตูหลัง
มาเลยมาเลย
ไป ไปนำเราไปหน่อย ต้องการคนบล็อกเหรอ
เออ
เราขอเราขอใช้สิทธิ์นิวซันรอดได้หรือเปล่า
มาเร็วมาเร็วประตูหลัง เออ ไบเคิลมากับเพื่อน
โอเค งั้นพี่ส้มไปประตูหน้า
อ่าฮะมาเล่นอยู่ห้องห้องนักข่าว เออเหมือนเพื่อนจะไปประตูหน้าเหมือนกันอ้าวเวรกรรมร่วง
อือฮึ
เดี๋ยวรอช่วยเพื่อนดีกว่า
เฮ้ยมันมา เพื่อนบล็อกให้เรา เราไม่อยากตุย
กูซ่อมอ้อมมาประตูหลังด้วยอ้าว
กำลังอ้อมไป แต่ว่าเพื่อนอะ โอเคเพื่อนลุกเอง
ฮะ
เพื่อนลุกได้เอง
ไม่ผมไปดึง
อ้าวเหรอโอเคตกใจหมด
มาเร็ว มาถึงประตูละประตูหลังเร็ว
อยู่อยู่อยู่แล้ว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 
เร็ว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 
อยู่แล้ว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  <laughs> เพื่อนอย่าเพิ่งออก
เดี๋ยวเพิ่งออกขอหิ้วหน่อย
เอาเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้วมาแล้วไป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 
ปีเปอร์ อุ้ยอุ้ยดีนะหัวเอียงเข้าเส้นชัยพอดี
มึงฉลาดมึงจะตีอย่างด้านข้างไอ้เหี้ย
เออ
รู้ว่า
แต้มน้อยจัง
ขึ้นชั้นสองแล้วก็กระต่าย หัวหมูเซฟเบส เปิดรบกวนทั้งนั้น ไอเอสเนี่ยไอคนที่ตายไปเอาเค้กมาสมหน้าไหม
เย่ได้หน้ากากของเซรีน่าแล้วไปใช้ซะหน่อย